สวัสดีค่ะ เมแกน มาร์เคิล แสดงความไว้อาลัยแด่เจ้าหญิงไดอาน่าผู้ล่วงลับบนพรมแดงของเธอ ขณะที่เธอก้าวออกไปรับรางวัลต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติกับเจ้าชายแฮร์รี่ในนครนิวยอร์กเมื่อเย็นวันนี้ เมแกน มาร์เคิลวัย สี่สิบเอ็ด ปี สวมชุดเดรสสีขาว ยาวถึงข้อเท้าของหลุยส์วิตตอน ซึ่งโดดเด่นด้วยการผ่าช่วงต้นขาและการโชว์ไหล่ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับการออกแบบที่เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงสวมใส่ในงานเอิร์ธช็อตงานกาล่าในบอสตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าชุดของเมแกน มาร์เคิลจะเป็นจุดศูนย์กลางของงานอย่างแน่นอน แต่นอกจากชุดแล้ว เธอยังมีเครื่องประดับชิ้นพิเศษที่ค่อนข้างจะพิเศษ นั่นคือแหวนพลอยสีฟ้าขนาดใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเจ้าหญิงแห่งเวลส์ผู้ล่วงลับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เมแกน มาร์เคิลสวมแหวนของเจ้าหญิงไดอาน่าจากเอสเปรแบรนด์จิวเวลรี่ของอังกฤษที่สั่งทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคาดว่ามีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม เมแกน มาร์เคิลได้สวมแหวนพลอยสีฟ้าเป็นครั้งแรกที่งานเลี้ยงต้อนรับงานแต่งงานในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ที่ฟร็อกมอร์คอตเทจ ซึ่งได้เห็นแวบหนึ่งในขณะที่เธอโบกมือให้กับกล้อง จากนั้นเมแกน มาร์เคิลก็สวมแหวนดังกล่าวเป็นครั้งที่สองในระหว่างเยือนตองกาในเดือนตุลาคมของปีเดียวกันนั้น เจ้าหญิงไดอาน่าทรงสวมแหวนนี้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ระหว่างการเดินทางไปยังออสเตรเลีย และงานเลี้ยงรับรองที่คริสตี้เพื่อช่วยเหลือองค์กร It's Crisis Trust ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับเพียงชิ้นเดียวที่เจ้าชายแฮร์รี่คิดว่าจะมอบให้กับภรรยาของพระองค์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แหวนมั่นของดัชเชสทำขึ้นโดยเพชรสองเม็ดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเจ้าหญิงไดอาน่า ซึ่งเจ้าชายแฮร์รี่จับคู่กับเพชรเม็ดใหญ่จากบอตสวานา ซึ่งเป็นที่ที่ทั้งคู่มีความสุขกับการพักผ่อนในช่วงแรกๆของพวกเขา หลังจากการมั่นไม่นาน เจ้าชายแฮร์รี่ทรงตรัสเกี่ยวกับขั้นตอนการออกแบบเบื้องหลังของแหวน โดยอธิบายว่าพระองค์ทรงเลือกองค์ประกอบแต่ละอย่าง เพื่อให้เหมาะสมกับรสนิยมของว่าที่เจ้าสาวในอนาคตอย่างสมบูรณ์แบบ ตัวแหวนเป็นทองคำสีเหลืองอย่างเห็นได้ชัด เพราะนั่นเป็นสีโปรดของเมแกน และเพชรเม็ดหลักที่ฉันได้มาจากบอตสวานา และเพชรเม็ดเล็กทั้งสองข้าง ก็มาจากคอลเลกชันเครื่องประดับของแม่ของฉัน เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะอยู่กับเราในการเดินทางด้วยกัน เจ้าชายแฮร์รี่กล่าว